ได้โทรไปหาทางบ่าวหล้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เรื่องของน้องอาเวยนะ
โดย
เพิ่นว่าตอนแรกนะบ่แซนโทรไปถามบ่าวหล้าว่า บ่าวหล้าอัน สมมุติว่าบ่ได้สมมุตินะ
อืม
อยากให้น้องอาเวยนะมาอยู่นำประตูโจยไล่บ่
โดย
บัดนี้บ่าวหล้าก็เลยว่า บ่เป็นหยังดอกว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นอยู่หั่นเดี๋ยวนี้ก็มีอัน เพิ่นฝากไว้นำพี่น้องเพิ่น
เออ
ฝากอยู่ให้อยู่หั่นก่อนว่าซั่นนะบ่ตู้
อืมอืม
ก็ได้อยู่เพอข้าวน้ำน้ำปลาก็กินอยู่หั่นแล้วว่าซั่นนะ
ได้ โดย อืมพอก็ให้มัน5 โลพุ่นเขา
เพราะว่าซ้ำได้เฮ็ดกระต๊อบให้เพิ่น
โดย
เพราะว่าบ่แสนได้ยินข่าวว่ามีผู้ใหญ่ทางเพิ่นน่ะเพิ่นสิปลูกกระต๊อบให้แล้ว
โดยโดย
เพิ่นสิปลูกกระต๊อบให้น่ะซ้ำได้ปลูกกระต๊อบน่ะ ซ้ำเพิ่นขึ้นมาน่ะ ทางบ่หล่าเพิ่นว่าอยู่นำพี่น้องเพิ่นก็ได้เพราะว่าเพิ่นมีพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านนะหั่น
โดยโดย
แล้วอยู่หั่นก่อนก็ได้ซ้ำมัน
โดย โดย
ได้ปลูกกระต๊อบให้ว่าซั่นนะเพิ่นมีหม้องอยู่แล้วบ่ตัวเอ้ย
เออ คันบ่ได้ก็มาพี่แล้วมาเป็นครูใช้พ้นนี้เออ
คือว่าคือ <laughs> ว่าเพิ่นบ่อยู่อะเนาะ
โดย
ก็คือว่ามีหม้องอยู่แล้วมาพี่ก็ได้เนาะบ่ตู้เนาะ
เออโดยโดยมาอยู่พี่
เฮาก็บ่ได้มีปัญหาหยังพี่น้องเอ้ย
อืม
งกๆไปเลย พูดเอ้า <laughs> หมุนหมุนหมุนก่อนหมุนใหม่
หนึ่งมาทางว่าแสนหนึ่งมาทางสองไม้
หมุนหมุนอีก หมุนไปชี้ก็ได้หมุนทางเดียวกันก็ได้นี่
เออหนึ่งว่านี่แหละ
ทางเดียวกันนี่ นี่โอเคนี่กาดนี่ก็ได้นี่
เออ
เยี่ยมนี่ ลงบาดนี่ ตัวนี้น้องใส่ผลพี่น้องเนาะสีย่องๆลงนี่เนาะสีย่องลงบาดนึงเลย ชุ่มได้บ่
ครูฮะ
ชุ่มได้เนาะ โอเค เอาพี่น้องเนาะมาต่อกันต้นที่สองบาดนี้เนาะ
ง่ายเนาะ
อ๋อผู้ตัวนี้ก็ตัวนี้จะตัวนี้มันสิบ่ยันปานใดเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยเอา <laughs> สบายดีอีกเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เนาะ โอ้ครั้งแรกวันนี้พี่น้องเอ้ย เอาตัวนี้ให้น้องใส่ผลปลูกต้นนี้
ตั้งเลย
<laughs> ต้นนั้นเอาแสนปลูกตัวนี้ว่าน้องใส่ผลปลูกว่ะดิ
พอถึงแล้วเราน้องผลเอาลง
ว่าไปทางเดียวกันก็ได้เอ้ยเอ้ยอันนั้นก่อนน้องจ้งๆก่อน
แน่นแน่เนาะ
เฮา เบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮามันแน่นเลยเด้เฮาแช่น้ำไว้ เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวว่านี่มันก็ซุ่มเลยแหละนี่มันเป็นขี้ตมไปที่น่ะ บ่คือได้เฮาอันขุดตุยๆแล้วเอามาถิ่มตึบน่ะน้ำมันถอกแค่นั้นบ่ได้ว่าซั่นนะ <laughs> บางทีมันก็ทนน่ะนี่ ลงไป
ลงเลยเนาะ
ลงไปงกๆไปเลย พูดเอ้า <laughs>
หนึ่งมาพี่
หมุนหมุนหมุนก่อนหมุนใหม่
หนึ่งมาทางว่าแสนหนึ่งมาทางสองไม้
หมุนหมุนอีก หมุนไปชี้ก็ได้หมุนทางเดียวกันก็ได้นี่
เออหนึ่งวางนี่แหละ
ทางเดียวกันนี่ นี่โอเคเฮ็ดกาดนี่ก็ได้นี่
เฮ้ย
เยี่ยมนี่
เยอะ
ลงบาดนี่ ตัวนี้น้องใส่ผลพี่น้องเนาะสีย่องๆลงนี่เนาะสีย่องลงบาดนึงเด้อ ชุ่มได้บ่
คุงแล้ว
ชุ่มแล้วเนาะ โอเคเอามาลกกงามคือเก่าพี่น้องเนาะ ลก
โดย
<laughs> ลก
มักดกกกงามเนาะ
ลกกงาม ใส่อินลงไป ขี้งัวนี่ขี้งัวลงไปนี่ ขี้งัว <laughs>
เออตอนได้งัวพี่มาขี้นี่
คือตัวสีเนาะ
ไปสู่เอาน้ำอีกไว้เนาะมาหดดำอีกให้มัน โอ้ยคันว่าฝนปลูกคือว่าปลูกมื้อนี้มื้ออื่นฝนบ่แลงฝนตกมาแห้งนี่โอ้ย งามปานแต้ม <laughs> งามปานแต้ม <laughs> ยังหลายต้นเติบอยู่เด้อเฮายังบ่ได้ปลูกเนาะ เฮาบ่ต้องแบบว่าเฮาบ่ต้องสะไว้ซื่อดอกบ่ได้นั่นดอก ปลูกก็ปลูกต้นใหญ่เลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคให้น้องเพิ่นน้ำมาหดอีกเทื่อนึงก่อนพี่น้องเอ้ย ถือว่า เอาค้ำไว้อีกว่าตัวนี้กะ
ครับครับ
เพราะว่าลมพัดมามันมีตัวจองเนาะ ให้สิค้ำไว้นิดนึง โอเคน้ำเพิ่นเอามาหด ช่วงนั้นก็เดี๋ยวจังปลูกอีกก็ได้น้องเอ้ยเด้อ
โดย
มาเดี๋ยวว่าพาปลูกอีกมาใหม่ๆพุ่นแหละเพราะว่าเฮามื้อนี้ว่า
โดย
พาวแน่นะ อยากเข้าไปหาน้องว่าน้องอัน
น้องดำ
น้องฮะ
น้องดำบ่เอาที่ว่าขึ้นเห็นไม้นะ
แม่น้องดำอันน้องอิหยังน้อง
เอาเลย
อาเวย
น้องเบยมือไม้เนาะ
มือใหม่ มือใหม่มือใหม่ อยากขึ้นไปอยากขึ้นไปอยู่ใจตอนนี้แต่ว่ามัน
น้องเบย
พาวเวียกแน่พี่น้องเอ้ย
โอเคตอนแรงตอนขึ้นเพลนจะได้ตกอีก
เพราะว่าตอนแรกอะตอนที่ว่าว่าสิให้ขึ้นมาพี่ตั้งใจว่าสิมาพามาปลูกต้นนั้นนี่แหละมันน่ะค่ำก่อนซื่อๆตั้งใจว่าสิมา <laughs> พาเรามาปลูกที่ได้นี่นะ มาปลูกต้นมะพร้าวแล้วก็ปลูกต้นนี่แหละนี่ โอ้งามเนาะพอดีเลย เอาต้นเอาแนวมา น้องเอาแนวมาค้ำอยู่อ่ะ เอาผ้ามาอยู่
เด้อพัดงาตัวนะ
ต้นมะพร้าว
หาเอาหม้อใหม่นะ
ฮะ
เออมันมากินเงาไหม
เอาไว้ก็ได้หน่อย เอาซ้ำนี่ก็ได้เนี่ยเอาตัวนี้ เอาผ้ามาอยู่ฮะ อันนี้เราจังซีนฮ้อนไว้ ซีนฮ้อนไว้เป็นกลางเป็นกลางแล้วก็ เฮ็ดไว้เฮ็ดพื้นยามช่วงยามแล้งเอ้ยช่วงยามฝนตก
ไม่จ้าตัวห้องรถ
เฮ้ย ประตูอันว่า เป็นธงมุธงลูกธงยางน่ะ เป็นขี้เหื่อขี้ตองน่ะเวลาเฮาเก็บน่ะ เฮาบ่ต้องดึกไปฝั่งนั่นเด้อ เฮาบ่ต้องดึกไปฝั่งอันว่าหัวฝั่งที่เพิ่นน่ะนะเดี๋ยวมันสิมีปัญหากันมีแต่เฮาเฮ็ดกองไฟไว้กองใดกองหนึ่งแหละ
โดย จูดเนาะ
จูดอยู่ห้องเฮาเองเฮาบ่ต้องไปนู่นไปหยังไปข้ามไปทางที่เขาเจ้ามันสิมีปัญหากันตามมาบ่ได้คือตอนนี้มันบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าบัดต่อไปบางเทื่อเจ้าของที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามเบิ่งน่ะโอ้ยว่าหกเครือแท้มันหยังก็ถิ่มมาแต่ทางนี้เดี๋ยวมันสิมีปัญหากันเด้อบ่ตู้เด้อ
โดย
เออๆพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เอาสบายดีบ่ตู้
โอ้สบายดี
กินหยังกันน่ะตุ้ยๆอยู่
กินข้าวกับอัน ไข่ไก่ลูกไม้มันนั่นแหละ
<laughs> โอ้ยเนาะ
คำลุ่มๆมันลูกเอ้ยคำเพิ่นหลาย
เปลี่ยนเมนูนะมันได้ประตูไอ้ซื้อชิ้นหมูมาให้กินก็ได้ว่า
แล้วก่อน
นะ
เบื่อว่ะ
ตัวอย่างก่อนมัดไม่ได้บ่
เออ
นั่นแหละ
เปลี่ยนเมนูนำเนาะ
โดย
มื้อใดมื้อหน้ามื้อในก็ยามจะกินแนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
เออ โดย
เออ
ออกจะหัน
เฮ็ดได้เนาะ
มันป้ายมันสิบ่ขึ้นออก
บ่ บ่แล้วนี่
มันบ่ขึ้นนะ
เฮามัดแบบว่ามัดสีอัน ใช้ผ้ากินนี่เด้มา
แต่ประมาณไว้ป้ายมันบ่ขึ้นมันก็คือเก่าล่ะ
บ่เฮามัดไว้ได้นึง บ่ได้มัดหลาย
สู้ๆไว้อะนะ
มัดชูๆไว้ นี่งาห่าวเพิ่นนี่ เบิ่งว่าสิมัด
คำลุ่มๆคำมองงาน
ประมาณนี้แหละบ่ตู้เอ้ยได้แล้วนี่ก็
แม่นบ่ใช่
เฮาก็มัด เอามัดประคองไว้นะ
เป็นเราจะมัดป้ายมันขึ้นเลยเด้
มัดสีอันนั่นไว้
ป้ายมันออกเลยป้ายมัน มันจะเอาขี้ควายนี่ค่ะ เต็มเลย
มัดเพราะว่ามันชูไว้นะชูไว้เวลาลมมันนี่บ่น่ะคือตอนคืออันนี้มันก็ค่อยขึ้นได้นี่นะเฮาบ่ได้มัดแน่นเด้
ได้
มัดบ่ให้มันกางออกนะให้มันแข็งโตเด้
เดี๋ยวมันลง
ต้นมะพร้าวเอาบัดนี้เด้อเนาะ ให้ไวๆได้กินหมากไวๆบัดนี้
โอ้จะถูกแล้วลูก
บัดนี้ก็สมมุติว่าลูกมานี่มาเห็นต้นมันหมากมันเป็นแซงเป็นแซงอยู่
พอดี
บ่ได้ขอเป็นหมากได
พอดีพอ
เอาไปแซงโลดได
ว่าให้
ก็เป็นแขกก็ได้ยินดีต้อนรับ
ลูกตัดเอาเลยแหละ
<laughs> เอาไปแซงโลดไดบ่ได้เป็นหมากไดบ่ตู้เอ้ย
พอดีแล้วบ่าวแสนนะเครือหนึ่งบ่าวเพิ่นเครือหนึ่ง
แทงหนึ่งแล้วแหละ
โดย
<laughs> นี่ก็ตัดออกกันจ้ะ
โดย
เบิ่งอ่ะ
ต่อเป็นอย่างที่แล้วพันเนาะ
อัน
อ่อนดอกใหม่อันนี้
ไม้อ่อนเนาะไม้หยังก่อนี่น่ะ
ก็ใหม่เพียง
อ๋อคกมอดอันนี้คกมอด
ส้มบ่ ส้มมอดต้นส้มมอด
แม่น ก็ใช้กระปอกกระปอมเว้ย
อร่อยเนาะ
สุดยอดใบอ่อนแล้วนะ
อ๋อ
จะให้ใช้พูดผ้าของกระป๋อมกูจะอันนี้
เฮ้อ
บอกว่าข้องหมอกวันนี้ประตูเอ้ย
มองบ่
มันแหลดพุ่น
แต่กลางคืนเนี่ยไปก้านเอาแล้ว จบวันนี้ไม่ดอก
พยายามจักจันยังไงบักเอาเป็นกกนะ
ใช่ เนาะเอาผ้ามาพันต่อนี่อยู่อ่ะนั่นนึงนี่
ง่ายเพื่อที่แปะเนี่ย
พันต่อนี่ออกแล้วแล้วก็มันยาบัดนี้ พอมันเดี๋ยวเฮาสิเตะเองว่าหยังดอก เพราะว่าช่วงน้อยบ่แสนก็เมื่อได้พี่น้องเอ้ยเนาะ พร้าวคือว่าแหละ
นี่สีแดงนี่
พร้าวเดี๋ยวเฮาสิเตะได้นี่นะเสียนไม้นี่ เดี๋ยวสิมาสรุปเรื่องน้องอัน นั้นก่อนข้อหนึงพี่น้องเอ้ย น้องหยังน้องอาเวยนะ
น้องเวย
เดี๋ยวสิมาสรุปเรื่องน้องอาเวยก่อน
มันอยู่มาให้อยู่นำพ่อพี่ ให้มันมาอยู่นำพ่อพี่
นั่นน่าจะว่าสิสรุปสู่ฟังก่อนน่ะนะ
โดย
น้องอาเวย
ไปอยู่นำพ่อพี่คันมันมุย
เขาเปิดกินไม้กินนี่สบายดีเด้อบ่กินนี่
โดย
ยังไงเนาะ <laughs> เอาเนาะสบายดีก่อนเนาะ
สบายดี
โดยสบายดี FC ก่อนเนาะ ประตูยังมาทางพี่ประตูนะ เว้าน้ำเฮ็ดน้ำได้พี่น้องเนาะบ่ได้นั่งอยู่ซื่อได้บัดนี้นะ เดี๋ยว พอดีว่าทางบ่แสนได้โทรไปหาทางบ่หล่าเพิ่นพี่น้องเนาะ
โดย
เรื่องของน้องอาเวยนะ
โดย
เพิ่นว่าตอนแรกนะบ่แสนโทรไปถามบ่หล่าว่า บ่หล่าอัน สมมุติว่าบ่ได้สมมุตินะอยากให้น้องอาเวยนะมาอยู่นำประตูโจยไล่บ่
โดย
บัดนี้บ่หล่าก็ได้ว่า บ่เป็นหยังดอกว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นอยู่หั่นเดี๋ยวนี้ก็มีอัน เพิ่นฝากไว้นะพี่น้องเพิ่น ฝากอยู่ให้อยู่หั่นก่อนว่าซั่นนะประตู ก็ได้อยู่เพอข้าวน้ำมันปลาก็กินอยู่หั่นแล้วว่าซั่นนะ
พอก็ให้เหมือน5 โล
เพราะว่าซ้ำได้เฮ็ดกระต๊อบให้เพิ่นเพราะว่าว่าแสนได้ยินข่าวว่ามีผู้ใหญ่ทั้งเพิ่นน่ะเพิ่นสิปลูกกระต๊อบให้แล้ว
โดยโดย
เพิ่นสิปลูกกระต๊อบให้น่ะซ้ำได้ปลูกกระต๊อบน่ะ ซ้ำเพิ่นขึ้นมาน่ะ ทางบ่หล่าเพิ่นว่าอยู่นำพี่น้องเพิ่นก็ได้เพราะว่าเพิ่นมีพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านนะหั่น
โดยโดย
ก็อยู่หั่นก่อนก็ได้ซ้ำมัน ได้ปลูกกระต๊อบให้ว่าซั่นนะเพิ่นมีหม่องอยู่แล้วบ่ตัวเอ้ย
คันบ่ได้ก็มาพี่แล้วมา
คือว่า
ใช้พ้นนี้
<laughs> คือว่าเพิ่นบ่อยู่เนาะ
โดย
ก็คือว่าเพิ่นมีหม่องอยู่แล้วมาพี่ก็ได้เนาะบ่ตู้เนาะ
โดยโดย
เฮาก็บ่ได้มีปัญหาหยังพี่น้องเอ้ย
มาเป็นลูกเต้าพ่อก็ดี
<laughs> ได้ลูกสองคนเลยว่ะนี่เนาะ
โดย
เอามาเป็นลูกเลยว่ะ
โอ้เป็นลูกเลย มาอยู่พี่แล้วบ้านเมืองนึงเลย
เออ โอ้ยเอาเป็นลูกเลยนะผูกแขนเป็นลูกเลยว่ะ
โดย
เนาะโอ้ยดีเลยลูกชายสองคนได้บัดนี้
ลูกชายทุกคน แล้วผู้หนึงหาพื้นผู้หนึง
เออ
เขาว่าน้ำก็มีแหละ
เออน้ำใน
ผู้หนึงก็
น้ำเออผู้หนึงหากินผู้หนึงเฮ็ดเวียกเฮือนซ่านเนาะ
โดย
ก็ดีแหละว่า จะได้มีลูกหลายกว่า
พอแห่ง
โอ้ บ่ได้ง่ายได้ลูกผู้สิได้ลูกแต่ละคนบ่ธรรมดา
โอ้เรียกเอามาน้อยใหญ่แหละแห่งดีเลยพอ
<laughs> แม่นแล้วว่าพ่อตู้
โดย
นั่นแหละตอนแรกว่าแสนว่า ว่าสิแล่นรถไปรับเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแบบนี้ พอดีว่าโทรไปถามทางบ่หล่าเพิ่น โทรไปถามทางบลาแหละบัดนี้เพิ่นว่าบ่เป็นหยังบ่แซนว่าซั่นนะ
โดย
ครับแล้วก็มีงบจำนวนหนึงแล้วได้ยินทางเพิ่นเว้าว่าสิ เฮ็ดกระต๊อบ เฮ็ดกระต๊อบผู้ดีอัน
เพิ่นอยู่
อยู่ก่อน ผู้ดีอยู่ก่อนแหละ แล้วบัดนี้ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้มามื้อนี้เพิ่นก็คาเวียกคือกันน่ะนะ สิเฮ็ดกระต๊อบให้เพิ่นอยู่มีแต่ว่าให้เพิ่นอยู่เฮือนพี่น้องเพิ่นท้าเพราะว่ามันบ่ได้แม่นอยู่บ้านเดียวกันได้พี่น้องอยู่บ้านอีกต่างหากอีกอะนะ
บ้านนาทอง
อยู่บ้านนาทอง
บ้านนาทองขึ้นเมืองอันเมืองชน
แม่น
พวกพ่อไปอยู่ขึ้นเมืองพลันไซ
แม่นแม่นก็เลยว่าเอ้าเดี๋ยวขึ้นมารอบหน้าจังไปพบพ่อตัวจริงนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แซนก็ สำหรับมื้อนี้ก็ขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะ ความตั้งใจที่ว่าบ่แซนขึ้นมารอบนี้น่ะว่าสิพาน้องเพิ่นปลูกผังหรือว่าปลูกอิหยังนำหมู่นี้แหละเนาะ ถอยมาอีกประตู ว่าสิพาน้องเพิ่นปลูกต้นไม้ต้นตอกนำหมู่นี้ให้แล้วซั่นนะครับเมื่อวานนี้แวะไปหาไปตู้อันไปตู้คอยเนาะ ก็เลยขึ้นมาฮอดค่ำครับมีเวียกอยู่ทางบ้านแน่ก็เลย <laughs> มันบ่ท่วงบ่ทันพี่น้องเนาะขออภัยน้ำลายเอาไว้เป็นมื้อใหม่ก็ได้เนาะ
โดย
บ่ทันมื้อนี้กับมื้อใหม่ยังมีพี่น้องเอ้ยเนาะใจเย็นๆก็ได้อยู่เพราะว่ามัน ก็เฮาก็เบิ่งไปเฮาก็เบิ่งไปนำก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นกับน้องเพิ่นก็เบิ่ง น้องเพิ่นก่อนว่าเป็นจังไดหั้นนะ
โดย
เดี๋ยวจังเบิ่งนำกันเดี๋ยวบ่แสนสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะ
โดย
แต่ว่าทางบ่ลาเพิ่นก็สิ
นี่ก็ขอบคุณขอบใจแล้วเอ้ยทั้ง สายสายเสื้อเนื้อกับทุกชการดีมีแห่งทุก
แต่ว่าทางประตูนี่บ่ได้มีปัญหาเนาะคำว่าน้องเพิ่นสิมาอยู่อะเนาะ
โดยโอ้ยพอให้ได้เป็นลูกเลย แค่นั้นเลย
เออเฮาเป็นลูกเลยบาดนี้ให้คัก
โดย
เอ้าเนาะ
โดย
เออ แต่ว่าไล่มาเป็นลูกอีกคนหนึงให้คักเนาะประตูเนาะ
โดย
ผูกแขนให้เพิ่นเลยเนาะ
ผูกแขนไปเลยแล้วให้บ่าวแซมมาเผยมา <laughs> ผูกแขนนี่เลย บ่ให้เมื่อแล้ว
ไก่น้อยตัวหนึงวะ
โดยกันเลยหนึ่งเอ้า
เออ
เมื่อกับเพิ่นมาซอยใส่พ่นนี่พอกับบ่มีข้าวกินเพิ่นเอาทางขี้ชี้ได้มามันมาขายได้ เออทางขี้ชี้
อึ๊บโอ้
เพิ่นไปขายได้อยู่5,000กีบ
โอ้
เลยเพิ่นว่าบ่มีข้าวกินแล้วพอเลยเอาให้5โลมันน่ะ
เสียมจกเสียมจกเฮาเก็บไว้ได้บ่ล่ะ
โดยโดยพอเก็บแล้ว
โอเค อันนี้เฮาได้เฮาย่างมามันก็บ่เตะต่อ
โดยโดย
พันออกนี่ ไม้กระตอกน้ำมันนี่ แปลนได้เด้เนาะ
ไปแล้วนี่
นี่ต่อไม้นี่ก็ ต่อ FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายคือเว้าคือบ่แสนเว้านั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็อีตนน้องเพิ่นเนาะ
โดย
หากล่าสุดที่นี่ก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาอยู่ให้น้องนะแต่ว่าก็ เดี๋ยวเอาไว้เป็น มื้อใหม่จังสิเข้าไปหาหรือว่ามีข่าวดีเข้ามาได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออเดี๋ยวเราตั้งท่าติดตาม
โดย
ชีวิตเพิ่นนำกัน
โดย
ว่าน้อง อาเหวยนี่เพิ่นสิ มีการช่วยเหลือหยังเข้ามานำแน่เนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นหม้องเพิ่นอยู่น่ะมันชุดอีหลีเด้ ชุดแบบ
ชุดแล้วมาหานอนตามดงตามป่าตามเครือ
เกินไปเนาะ
หานอนฉันแหละ ไปฉันแหละ
นอนไปตามเครือตามป่า
โดย
โวดเนาะ อืมเชิดว่าพี่น้องเอ้ย
ไปขอกินใส่เขาผ่านลักกิน
อืม
<laughs> จนฮอดบ้านพวกพ่อมาเหมือนกันมาพี่ โอ้ยขอกินข้าวเลยเออกินก็กินว่ะข้าวกินกินว่ะ
อืม <laughs> เออ
พ่อก็ให้กินกินแล้วโอ้ยว่า
ถ้ามีกับก็
หากแต่มันดุแล้วนั่นแหละ
บ่
เขาก็แนวเลยเฮาใส่ว่าเฮ็ดให้คอยตัวนี้แลปรับเฮ็ดแล้วได้
เออ
นั่นนะ นั่นนะ
แล้วรู้เนาะประตูเนาะ
ดุแล้วเฮ็ดเนี่ย
โอ้
นี่ขุดนี่ก็ใส่ผมมาได้เนี่ยมันนั่นแหละ
แม่นบ่
เออ
คนอันมาปรับสถานที่บ่
ขุด ปรับเออปรับเฮือนนี่แหละ
อืม
พอดีเพิ่นมานำเอาเพิ่นเอาเมื่อมื้อนั้นเด้
อืมอืม
แล้วพอแล้วเอาเขาให้มื้อนั้น
อื
5 โลเอาเจ้ามากินน้องเอ้ยว่าโดยว่า
ม อืมเพิ่นก็มีแนวหนึ่งนี่บ่ใช่ประตู
โดย
จักเพิ่นได้ติ
เฮ้ยอยาก พ่อก็เอาให้เพิ่นบ่มีข้าวกิน
<laughs> เนาะเพิ่นอยู่ว่าแล้วก็เอาไปหนึ่งบ่มีของเจ้าของหนึ่งก็เอาไปฝากหนึ่งนำผู้นำแบบคนที่รู้จักกันก็ได้คะแนนว่ามีข้าวเนาะ
โดย โดย แล้วแต่ว่าเจ้าสิมาให้กินเฮ็ดได้จะหุงเอาเด้อว่าเออเออว่าข้อยสิให้เขาเฮ็ดกินให้ดอกเพิ่นว่านะ
เออ อืม
ว่าจะไปปะเขาเด้อจะว่าบ่มีบ่อนหุงกินแล้วไปปะเขาบ่ว่า
<laughs>
ให้พี่น้องหุงให้แล้วว่า
เออเออๆๆเอาจั่งซั้นแหละบ่ตู้เอ้ยก็บ่ได้มีหยังมื้อนี้ก็เฮา
โดย โดย
ในใจก็อยากไปอยู่ทางลูกเองก็นี่แหละกลับมาเว้ามาเบิ่งเนาะถามเนาะเพราะว่า FC เพิ่นคอมเมนต์มาหลายแล้วก็ให้ความสนใจ
โดย
สงสารทางน้องเพิ่นนำเพิ่นก็อยากให้ช่วยเนาะเพราะว่าคือผู้ตู้นี่ก็มี
โดย โอ้สง
หม้องเพิ่งแล้วบัดนี้ถือว่ามีเรือนมีชานแล้วว่าซั่นซะ
โดย โดย
เป็นหลักเป็นฐานแล้วอะนะบ่ได้
สงสารเลย
ก็ถือว่าบ่ได้เร่ร่อนไปใดแล้วบัดนี้เนาะ
โดยเพิ่นก็สงสารคือพ่อทุกข์บ่หาแล้วเพิ่นก็อันนั้นแหละ
อืม ก็แบบพ่อนี่แหล้วนี่พ่อตู้นี่
นั่นแหละพ่อสงสารบามื้อนั้น
เราต้องเข้าใจกันเนาะพ่อตู้เนาะว่าเอ้า
โดยโดยโดย
เราก็ต้องคิดว่าเออเพิ่นตอนเพิ่นบ่มีก็สิแบบเดียวกันกับเราหั้นนะ
โดยนั่นแหละพ่อนั่นคือโอ้ว่า
เออ คือ บัดนี้ เราบ่มีแล้วก็เราบ่มี บัดนี้เราเห็นผู้เราได้ อันการช่วยเหลือ รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เพิ่นแล้วเราก็ต้องคิดเห็นว่าเออผู้นี้
สาธุ
ถ้าเพิ่นได้ช่วยเหลือคือเราก็ดีหั้นนะเนาะก็แฮ่งดีใจนำหั้นนะพ่อตู้เอ้ย
โดย โดย พ่อก็ลูกกำพร้านักกำพร้อยเราก็ลูกกำพร้านักกำพร้อยคือกัน
เออ
พ่อคือว่าปู้คือพ่อแหละว่า
เออ อืม
คันบ่มีบ่อยู่บ่นั่งแล้วมาอยู่พี่โลดพ่อสิเอาเป็นลูกเลยโลด
อืม อืมผูกแขนเอาโลดเนาะ
ผูกแขน ผูกแขนเอา
<laughs>
บ่ซั่นว่าบ่ผูกซอย <laughs> อยู่เป็นพ่อนี่
เอ้ยเนาะ
เออ
เออ
พอแห่งมักไว้ที่ได้คนเราทุกอย่างคือกันก็พอ
เฮาก็คิดเห็นกันเนาะ
โดยที่เห็น
ยามตกทุกข์ได้ยากแบบว่าเฮาก็คิดเห็นตามสภาพเฮาและก่อนเฮา
โดย
สิมีผู้หลักผู้ใหญ่สิก็โอ้มัน
สาธุ
ก็บ่ซี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ตะกี้ไปหาเขาเข้าบ่ตะกี้
โอ้พอแห้งทุกทรมานไปหาเกลือคอเขาให้บักอันนี้กินยายมันบ่ใหญ่
เออ โอ้
มันแม่น้อยแล้วพอแล้ว
ไปขอฮอดไสบ่ตุ
ทั่วหมดบ้านพุ่นทั่วหน้าท้อง
เออ
ไปตำรวจเขาตาบอดกะ ไปใช้ช่วยเขาขี่ได้รถไถชูเขาให้ขึ้น
อืม
มาได้เขามาแล้วเขามาส่ง
อืม
นบเขาแล้วเขาก็มาส่งให้พอจะถูกสการ
อืม อืมๆ
ก็ได้กินน้ำเพื่อนนั่นแหล้ว บ้านเมืองบุคคลก็เขาเคยสั่งก็เขาบ่ปากน้ำซ้ำเป็นแต่บุคคลดอก
อืม โอ้คมแท้นี่พ่อตุ
โดย
นี่ผ้านี่ได้พุ่น
พอพ้นกินนี่
เออมื้อนี้น่ะเหลาคักเด้นี่พ่อตุนี่
พอเราตอกเด้อ
โอ้ยพอยังคมน่ะนี่โธ่
เขา
น่ะ ผ้างอนี่คักเนาะโอ้
ครับแล้วเราใส่ผลเพลงว่องไปซื้อ
อืม ดีนบ่
อันขี้หิน
อา
โอ้ยว่าเสียดายเลย
โอ้ยเอามันก็บ่มันดีบ่ได้สิไปเครื่องพันไม้พันตอกสินะ
เดี๋ยวก็ได้พาลูกแล้วซื้อมาให้หมดสองดวงฮะ
อืม
ก็ว่าพาพันก็บ่มี จักทุกจักบ่ทุกและพาพันก็บ่มี
โคกตำก็ยังบ่มีติ
คกต่ำก็ยังบ่มียังข้างเบิ่งหนึ่ง
<laughs>
ลูกบ่ซื้อให้ก็แล้วแหละ
เออ เอาพี่น้องเนาะสำหรับทางน้องอาเวยก็เฮาก็ถือว่าเฮาพอรู้ข่าวแล้วก็ ถือว่า ความเป็นห่วงก็ลดลงมาอยู่บัดนี้เนาะแต่ก่อนก็เป็นห่วงเพิ่นยามว่าเพิ่นไปนอนอยู่ต้นหมอกต้นไม้อะไรพอเวลาเข้าไปแล้วก็ เพิ่นก็จัดแจงหม้องพักหม้องเซาให้แล้วเนาะ ก็โอเคพี่น้องเอ้ยมีแต่เฮาถ้าว่าไผช่วยก็เฮาก็ช่วยเข้าไปเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เพิ่นก็บ่ว่าสิเป็นเพราะว่าเฮาช่วยผู้ใดไล่
โดย
เรื่องการช่วยเนาะช่วยทั้งนั้นทั้งนี้ช่วยผู้ใดได้คนหนึ่งได้อย่างหนึ่งคนหนึ่งได้อย่างหนึ่งผู้นี้ได้อย่างหนึ่งก็สมทบเข้ากันมันก็โอเคเนาะ
โดย
คือสมมุติว่าเพิ่นเฮ็ดเรือนกระต๊อบนี่เนาะ
สาธุและซอยเพื่อนก็จะทุคือซอยพอคือกัน
อ่า อืม โดย เพิ่นก็สมมุติว่าเพิ่นเฮ็ดกระต๊อบเฮาก็ซื้อเตียงไปให้เพิ่นซี้นะ
โดย
กระต๊อบเตียงไว้คือบ่คือลูกนี่ซื้อมาให้ประตูนี่สองอันไปซี้เฮาก็ซื้อไปให้เพิ่นซี้นะ
โดย
แล้วก็มีเรื่องหนึ่งทางบ่ล่ะเพิ่นแจ้งว่าแสนไว้อยู่เนาะว่าบัดย่อเรือนย่อชานน่ะ ดินที่เอาเข้ามาถมน่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากเอาดินน่ะเข้ามาถมห้องเรือนให้เวลาเราก่อแอวมันขึ้นน่ะนะก็แฮ่งดีเนาะ
โดย โอ้จะถูกแล้วจะถูก
ก็เรื่องเฮ็ดเรือนนี่ทางบ่แซนก็บ่ได้ว่าสิรับผู้เดียวได้พี่น้องเนาะ
โดยโดย
กับผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิรับเฮ็ดให้ผู้เดียว
โดย
ไผก็ได้ที่แบบว่า
สาธุสาการ
มีใจ อยากแผ่ในเลยมีใจอยากแบ่งปันว่าซั่นซะ
โดยโดยโดย
อยากแบ่งปันผู้ละเล็กน้อยผู้นี้ซอยอย่างนี้ผู้นี้ซอยอย่างนี้ก็แฮ่งดีพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็
โดย โดย
แฮ่งแบบว่าผู้หนึ่งซอยอย่างหนึ่ง
ฮะ
มันก็แฮ่งดีอะนะประตูเอ้ย
โอ้ย ถูกสการแล้วซอยก็ลูกทุกสิ่งทุกสายมาซอยพอสาธุสการ
อา
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาซอยผู้นั้นทั้งใต้ทั้งเหนือมาซอยพอก็ให้อยู่ดีมีแรง
โดย อา
ทุกคนหากพอว่าบ่จักชื่อเพื่อน เมืองเถาะเมืองไทยพวก
โอ้หลายท่านแหล้วประตูเอ้ยเนาะ
ฝรั่งก็หลาย
อา
โอ้ สาธุสการให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงทุกคนไป
อืม
ดึกเมืองไกลก็ให้ตลอดปลอดภัยคือบ่าวแสนบ่าวเผยบ่าวหลาบ่าวพรก็
อืม
ทุกคนนะที่
ทุกคนอืม
บ่จื่อชื่อเพื่อน
ชื่อแน่บ่
สาธุให้อยู่ดีมีแรง
ก็มีทางแบบว่า ก็มีทางผู้ออกนามผู้บ่ออกนามเด้อผู้ช่วยมาก็
โด ถึงเมืองเถาะเมืองไทยก็คือ
บางท่านเพิ่นก็ออกนามบางท่านเพิ่นก็บ่ออกนาม
สาธุสการมาช่วยพ่อก็ให้อยู่ดีมีแรงลูกเอ้ยทุกคน
อืม อืม
ว่าเมืองไทยพออกพลังอยู่ไสก็ให้สาธุสการให้อยู่ดีมีแรง
อืม
ให้ร่ำรวยร่ำรวยสาธุเด้อ
อืม ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปช่วยเหลือประตูส่ำนี้
โดย โดย
ขอให้กลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่าเนาะประตูเนาะ
โดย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 
ร้อยเท่าพันเท่าเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
คือเฮาก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณก็มีแต่คำ
ครับ
อวยชัยให้พรให้เพิ่นอยู่ดีมีแร
แล้วโดย
งตลอดปีตลอดไป
โดย โดย
สิ่งที่สำคัญนี่คืออยู่ดีมีแรง
โดย
พี่น้องเนาะถ้าว่าสุขภาพเราอยู่ดีมีแรงก็ มันหยังมันก็สิดีขึ้นไปเบิดแหละเนาะถ้าว่าสุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงจั่งซี้มัน
โดยโดย อืม อืม
ยากมันอุกเนาะมันไปบ่ได้หาบ่ได้
โดย
<laughs> บ่ได้
โดย แม่เพิ่นว่าให้บ่าวแสนมาให้แต่งผ้าขาวเด้อว่า
ฮะ
ให้แต่งผ้าขาววันนั้นพอพันคืนนั้นเด้ว่าแม่โทรมาว่าให้แต่งผ้าขาวเด้อว่า ให้สามปันว่าให้เอาเจียห้อง อันนาๆว่า ไปไว้อยู่ นั่นประตูออก
อาเป็น
ของพ่อพันธุ์มื้อนั้นเด้ว่าผู้สาวเอามาคอเข่ามื้อนั้นเด้สามพันนะ
พันหยัง อ๋ ออาๆ
แล้วแม่โทรมา
ประตูก็เฮ็ดประตูก็เฮ็ดตามแม่เพิ่นบอกก็ได้บ่เป็นหยังเราก็เฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นมาขอข้าวกินนำบ่
โดย อืม อืม
อันเด้
แต่พอเฮ็ดแมลง
เพิ่นเห็นประตูเป็นคนมีน้ำใจ
อืม
วันสินเด้อบ่แรงนี่
แล้วเพิ่นจั่งมาขอนำน่ะเนาะ
เออ วันชินอันนั้นแหละพอชิน
เพลงเด้อ เห็นบ่แรง
อืม
แมลงนี่ แต่สิขอนำเพื่อนเลย
มีแนวอยู่แนวกินนะก็
อืม
เฮ็ดไปเลย
อืมขอนำเพื่อนจะถูกแล้ว
เป็นจั่งใดตาซุมื้อนี้ประตู
ดีเลยนะลูกว่า
ปกติแล้วบ่
อืมฮะ
เออมันยังขาวๆน่ะ
ดี ใช่ก็
ตาน่ะขาวๆน่ะ
ขาว
อืม
อยากให้แจ้งนะ
หากแจ้งบ่
แจ้ง
อา
ทางพี่บ่ขาว
อาๆมันเป็นแบบเป็นฟองอะนะ
ชอบแบบนี้
ช่วยได้บ่
ช่วยแล้ว
อืม
ช่วยแล้ว หักแจ้งมาแล้ว
เออแจ้งบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
เห็นว่าบ่พูดเห็นหมด
<laughs> นั่นแหละจังว่าน่ะ
ช่องยายผมก็เห็นผู้มาเห็นหมด
พู้ พู้น่ะเห็นฮอดหมาฮอดพู้
กระตุก ตุกผู้จอกเห็นหมดแหละผู้
เฮ้ย เฮือนอันไหนจ้ะ
เฮือนเห็นรถจักรครับผู้สีแดงสีแดงน่ะเห็นหมด
พู้นน่ะ <laughs> โอ
หม้ วกบ่าวเผยเห็
แน่มึงอยู่ป้ายรถลูกนี่เห็นแจ้งแล้วบ่นี่
นแล้วผู้นี่รถไอ้เจ้าก็0264
อืม
แม่นบ่
มันเป็นลักษณะใดรถลูกตอนนี้น่ะ
สีขาว
สีขาว
ทางหัวมันสีดำๆ
อืม
ตัวนั้นสีแดงๆ
อืม
ชม
เป็นก้านบ่
เป็นการ
<laughs>
เดี๋ยวจักไปซักเขาเขียนเลยบ่จักภาษา
เออ งามอยู่บ่ประตู
โอ้งามเลย
เออ แต่กี้ให้ขี่ไปนำไปซื้อแม่นบ่
โดย
บ่ได้ฮู้ว่ามันเป็นจังได
บ่ฮู้เลย เอ้พอว่า
<laughs> จักสีดำจักสีขาว
เออพอว่านี่ได้
จักสีจักรถห้างกับรถใหม่ติ
บ่เห็นไปจักเทื่อนี่ว่าโอ้ข้อยแล่น120ว่า
<laughs>
แล้วคนตาบอดดอก เห็นแต่ยุ่นๆๆอ้าว มาไปฮอดอันโรงหมอแล้วโอ้ไวอีหลีว่ะ
เอ้ ยเนาะ เอาใส่ได้ประตูเด้อ
โดยขอบใจ
จัก ไปฮอดใส่ได้บ่เพิ่นเผย
อ้าว
ไปได้ประตูเด้อ
โดยโชคดี
ทางลูกเองก็สิได้กลับปะประตูก่อนบัดนี้เนาะ
โชคดีโชคดีลูกเอ้ยอยู่ดีมีแฮง
เบิ่งสิเอาเงินให้ประตูพอได้ซื้อน้ำซื้อใน กิน พอได้ แล้วมีหยังมาขายก็ซื้อกินเด้อ
โดยโดย
ใช้น้องอย่าผลได้น้องอย่าผลมาพี่จ้า
ไปพ้น พ้นเลย เทพระบ่ได้
เอาสิเอากำลังใจให้นี่ เบิ่ง เนาะพอได้ มีพลังสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอาบัดมีให้ก็มีได้บ่ตัวบ่มีให้ก็บ่ได้มีได้เด้อ
โดย นี่ก็พ่อก็30นี่ก็เพื่อว่า ลูกมาแล้วสิตอนลูกบ่มีหยังสิตอนเบิ่งคนอยู่โดย
เพราะว่าได้ซื้อ ไม้ตอกกันแล้วให้เขาเด้อ
โดยโดยโดย
อันเงินนี่ที่ว่าลูกให้ก็บ่ได้แม่นเงินลูกเองได้
ดีเด้อบ่เคย
เป็นเงินแม่เพชรได้เด้อ
โดยโดย
ทางดวงลูกเองก็เอาให้พอได้ ซื้อ
โดย
กินเด้อ
ฉะนั้นก็บ่แสนให้200,000นี่ฉะนั้นก็
แล้วน้องเด้อ เป็นเงินของแม่เพชรอันได้เด้อให้เด้อพอได้ซื้อน้ำซื้อในกิน
บวกขอบใจเพื่อนลูกเอ้ย
คุณพ่อคุณแม่
โดย
แม่เพชรก็ให้สะดวกสบาย
ขอบใจเพิ่น
ไปในไสก็ให้รอดปลอดภัยและ
โดย
ให้เพิ่น
ให้เพิ่นฮักเพิ่นแพงและแต่นี้ต่อไปก็
ให้เพิ่นร่ำรวยกว่าเก่าลูกโอ้
โดย โดย
นับถือพ่อเป็นแม่และก็นับ
โดย
<laughs>
ถือเพิ่นอยู่
อันนั้น
โดย
ถือว่า
โดย
เป็นพ่อเป็นแม่อยู่นับถือ
เป็นแม่เป็นผู้มีพระคุณกับเฮาเป็น
โดย
เพิ่นยังหนุ่มน่ะ
ผู้
บ่ลืมดอกบุญ
ถ
เป็น
คุณทั้งพ่อทั้งแม่ต่างประเทศนั่นก็สาธุการ
ึกพ่อนี่ห้องเพิ่นน้อง ตำเบิ่ง
โดย
เพิ่นยังหนุ่มน่ะ พ่อเบิ่งให้โอ้ยังหนุ่มเลย
อายุเพิ่นน่ะหลายกว่าประตูอีกแต่ว่าหากหนุ่ม
ลายบ่ หนุ่ม
หนุ่ม
พ่อเฒ่าเลย
<laughs> เออเฒ่าแล้วคนบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ
โดย
แม่นแม่น
เออ
อายุพอนี่หัวใครนับก็คักนี่ได้เลยรวม70ได้70ปลาย
ถ่ายรูปอะไรบ่เพิ่น เนาะอันกลางเอาอยู่ เนาะอ่ะ เอาจังไดก็
เช็ดเต็ม เอาไป
<laughs> ไปดูกาป้าเด้อบัดนี้เด้ออยู่ดีมีแฮง
โดยโดยโดย
เก็บไว้เด้อน้องเด้อ
เก็บใบ
โดยเอาอยู่ดีมีแฮง
ได้
ผู้ใดมือใหม่ว่าสิขึ้นมาพาปลูกใหม่เด้อ เนี่ยปลูกกับลักษณะไปที่ใดเบิ่งตัวอย่างคือว่าสอนเจ้านี่แหละแบบว่า บ่ให้สอนนะเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งแนะนำ
เทื่อหน้าก็
น้องก็บ่ฮู้ให้เลยก็ถามนะ
เทื่อหน้าก็ฮู้จักแล้วก็เฮ็ดเองเทื่อหน้าก็
อืม เออ แปลว่าน้องเพิ่นบ่เคยได้เฮามาเป็นตัวอย่างให้เพิ่น
บ่เคยเลยแบบนี้น้องบ่เคยประสบการณ์มานะ
เออถือว่าเจ้าปลูกหยังก็แล้วแต่บัดนี้ครับปลูกไว้ซี่น่ะมันติดไว้แล้วมันสิบ่เหี่ยวอีกถ้าปลูกไว้ซี่น่ะ เออ
เบิ่งรูปการเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็จื้อไว้เทื่อหน้า
อืม แม่นปลูกต้องปลูกแบบนี้เนาะ <laughs> หลักการปลูกพี่น้องเอ้ย
พาเฮ็ด
ถ้ายามพุ่นนะครับปลูกไว้ได้ก็ได้ขุดๆๆเล็กๆน้อยๆก็ได้มันดินบวมอยู่แล้วอะนะ คือยามนี้บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะยามนี้มันเป็นดินแน่นเราต้องขุดคักๆ เอาขอตัวลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อเนาะแต่ว่าปลูกต้นมะพร้าวให้ทางประตูเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังเหลือต้นหลายต้นแต่ต้นเดี๋ยวขึ้นมารอบหน้าสิพาน้องเพิ่นปลูกอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนเนาะขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขุสุขคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ย